Love us, he wouldn't have gone to the cross.
ถ้าหากพระเยซูนั้นไม่ได้ทรงรักเราพระองค์คงไม่ไปสิ้นพระชนอยู่บนที่ไม้กางเขนนั้น
The love that Jonathan had for David was the type of love that Christ had for us.
และลักษณะความรักที่โยนาธานมีให้กับดาวิดนั้นเป็นลักษณะความรักที่จริงๆแล้วพระเจ้านั้นมีให้กับเรา
As a Christian, how do we impart this love to the people, the unbelievers in the street?
และพวกเราที่เป็นคริสเตียนนั้นก็ต้องสำแดงความรักนี้ให้กับคนมากมายที่เดินตามอยู่ตามท้องถนน
Our character will speak of the love of Christ.
วันนี้ลักษณะชีวิตของเรานั้นสะท้อนความรักของพระเยซูคริสต์หรือไม่
In our place of work, how are we behaving?
ในในที่ทำงานของเรานั้นเราแสดงตัวของเราอย่างไร
Are we showing love to those people that hate us?
เรามีพฤติกรรมชีวิตของเราอย่างไรในที่ทำงานเรานั้นได้สำแดงความรักต่อคนที่เขาเกลียดเราเกลียดชังเราหรือไม่
Christianity is not only carrying the Bible.
เอ่อ
It's not only carrying the Bible.
ความความเชื่อคริสเตียนไม่ได้ไม่ได้หมายถึงการเพียงแค่เราถือหนังสือพระคัมภีร์เท่านั้น
Christianity is a lifestyle.
แต่ว่าคริสแต่ว่าความความเชื่อคริสเตียนนั้นคือลักษณะชีวิตต่างหากเป็นรูปแบบชีวิตของท่านต่างหาก
What, what we do, we speak of the love of Christ.
รูปแบบชีวิตของเรานั้นเป็นตัวที่สื่อถึงความรักของพระเยซูคริสต์
The decision we take, we speak of the love of Christ.
การ
The decision.
การตัดสินใจแต่ละอันที่เรานั้นตัดสินใจในชีวิตนั้นเป็นตัวที่สื่อสะท้อนถึงความรักพระเยซูคริสต์
And this is the commonest thing that will draw unbelievers to Christ.
และนี่เป็นสาเหตุที่คนมากมายนั้นมาสามารถที่มาพบกับพระเจ้าได้ผ่านชีวิตของเรา
I'm not saying that preaching the Bible is wrong.
ข้าพเจ้าไม่ได้บอกว่าการที่เรามาเทศนาพระคัมภีร์นั้นพระวจนะพระเจ้าเป็นสิ่งที่ผิดไม่ใช่
But I'm saying after preaching, leave it.
แต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการจะบอกก็คือว่าหลังจากเทศนาแล้วฟังเทศแล้วช่วยดำเนินชีวิตแบบนั้น ด้วย
When you are telling me that Jesus is love, I need to see it in you.
ถ้าหากว่าท่านบอกว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงเป็นความรักต้องให้ข้าพเจ้าสามารถเห็นสิ่งนี้ผ่านในชีวิต ของท่านได้
The first time they mentioned Christian was in the book of Acts of the Apostles.
ครั้งแรกที่คำว่าคริสเตียนปรากฏในพระคัมภีร์เกิดในหนังสือกิจการในสมัยของพวกอัครทูต
Why? Why? Because of what they saw in the life of the apostles.
ทำไมก็เพราะว่าคนเหล่านั้นที่อยู่รอบข้างเขามองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ปรากฏในชีวิตของพวกสาวก
And they said these ones are Christ-like.
แล้วเขาบอกคนเหล่านี้เหมือนกับพระเยซูคริสต์เลย
So uh, we are talking about friendship today.
ฉะนั้นในวันนี้เมื่อเรามาพูดถึงเรื่องของความเป็นเพื่อน
Bible says, he that needs a friend must make himself friendly. He that wants a friend must make himself friendly.
และสิ่งที่ว่าอยากจะบอกท่านคือว่าถ้าท่านอยากจะมีเพื่อนตัวท่านเองต้องเป็นเพื่อนที่ดีก่อน
Jonathan made himself friendly to David.
และเห็นว่าโยนาธานสำแดงความเป็นเพื่อนของเขาต่อดาวิดก่อน
He first made the move.
เขาเป็นคนที่เริ่มต้นเหยียดออกไปก่อน
As a Christian, sometimes you can make the move to love somebody.
ในฐานะที่เป็นคริสเตียนนั้นเราจำเป็นต้องเป็นคนที่เริ่มต้นที่จะสำแดงความเป็นเพื่อนและสำแดงความรักนี้ให้กับคนอื่นก่อน
I'm not talking about the worldly kind of love.
ข้าพเจ้าไม่พูดไม่ได้พูดถึงความรักในลักษณะความรักที่ที่เป็นอยู่ในโลกนี้
I'm talking about Christ-like love.
แต่ข้าพเจ้าถึงความรักแบบพระคริสต์
Is willing to sacrifice.
ที่เป็นความรักที่พร้อมที่จะเสียสละให้
What have you sacrificed for the love of Jesus?
ในวันนี้นั้นเราได้เสียสละสิ่งใดเพื่อความรักของพระเยซูคริสต์ได้
Are you really a friend to Jesus?
ตัวท่านเองนั้นเป็นเพื่อนที่ดีของพระเยซูคริสต์หรือเปล่า
Are you ready to let go that thing that is so important to you?
ท่านสามารถพร้อมที่จะปล่อยคลายสละสิ่งที่ดูเหมือนเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตของท่านส่วนตัวหรือไม่
To be his close friend?
ในเพื่อที่ท่านจะสามารถที่จะมาเป็นเพื่อนสนิทของพระเยซู คริสต์
You know those things that Jesus is telling you, take it out of your life. Remove this thing from your life.
ถ้าหากพระเจ้าบอกว่าให้เรายอมสละสิ่งนี้ออกไป
For example, many of us love sleep so much.
เช่นคนบางคนนั้นชอบเป็นคนที่ติดเตียงชอบนอนมากๆเลย
And we know that church service starts by ten or nine o'clock.
และท่านรู้ว่าโบสถ์ก็จะเริ่มแล้วเก้าโมงแล้ว
Oh, Jesus, let me just sleep in the next thirty minutes.
แล้วท่านโอ้พระเยซูคริสต์ขอนอนสักครู่นะ
We even set alarm clock.
เราไม่ได้แม้แต่ตั้งนาฬิกาปลุก
And the alarm will be ringing.
และแล้วเราเรานั้นตั้งนาฬิกาปลุกและนาฬิกาปลุกก็ปลุกอยู่ตลอดเวลา
We will reset the alarm again.
แล้วเราก็ตั้งเราตั้งเวลาปลุกใหม่
What can you sacrifice for the love of Jesus?
ในเช้าวันนี้ท่านสามารถสละสิ่งใดได้บ้างเพื่อที่ท่านจะสามารถพบกับความรักของพระเยซูคริสต์
Jesus Christ sacrificed his life.
ในมุมกลับท่านรู้หรือไม่พระเยซูสละอะไรบ้างเพื่อท่านที่เป็น เพื่อนกับท่าน
Have you, has it ever occurred to you that Jesus, because he loved us, he has to give up his life for us to live?
ท่าน รู้หรือไม่ว่าพระเยซูนั้นสละแม้แต่ชีวิตของพระองค์เองเพื่อจะสามารถมาเป็นเพื่อนกับท่านได้
I know you have heard so many messages about friendship.
ข้าพเจ้าเชื่อว่าท่านได้ฟังคำเทศในลักษณะเกี่ยวเรื่องของเพื่อนมาเยอะมากแล้ว
I just came to remind us of all that we have heard before.
ในวันนี้ข้าพเจ้านั้นมาพูดย้ำในสิ่งที่ท่านก็เคยได้ยินมาก่อนแล้ว
John fifteen eleven said, greater love has no one.
ในพระคัมภีร์ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบเอ็ดบอกว่านี่คือ
Each
บอกว่าในยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบเอ็ดบอกว่าไม่มีความรักใดเลยที่ใหญ่กว่าความรักนี้
Each time I read this verse in the scripture, each time I read this particular verse in the scripture,
ทุกครั้ง ที่ข้าพเจ้าอ่านพระคัมภีร์ในข้อนี้ว่ามีไม่มีความรักใดเลยที่ที่ใหญ่กว่านี้คือความรักที่มิตรสหายคนหนึ่งสามารถสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายอีกคนหนึ่งได้
it always touched my heart.
ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าได้อ่านพระคัมภีร์ในตอนนี้นั้นพระชนะพระเจ้ามาสัมผัสหัวใจของ ข้าพเจ้ามากๆ
He said, greater love has no one that he laid down his life for his friend.
บอกว่าไม่มีรักใดที่ใหญ่กว่านี้คือรักที่เพื่อนคนหนึ่งยอมตายแทนเพื่อนอีกคนหนึ่ง
And this is what was seen in the life of Jonathan.
และนี่คือสิ่งที่สำแดงปรากฏผ่านชีวิตของโยนาธา น
I believe you and I can do this.
ข้าพเจ้าก็เชื่อว่าท่านและข้าพเจ้าสามารถที่จะมีความรักในแบบนี้ได้เช่นเดียวกันเอเมนไหมครับ
If Jonathan can do it, we can do it.
ถ้าโยนาธานมนุษย์คนหนึ่งสามารถทำได้ท่านก็ทำได้ข้าพเจ้าก็ทำได้
How do you lay down your life for your friends?
ท่านจะสามารถที่วางชีวิตของท่านลงนั้นเพื่อเพื่อนของท่านได้หรือไม่
Are you in a place that people are putting your friends down and you are helping them to put your friend down?
ถ้าหากว่ามีเพื่อนของท่านที่กำลังถูกกดลงและท่านอยู่ในเหตุการณ์นั้นท่านช่วยคนนั้นกดเพื่อนท่านลงอีกอีกให้ลงไปลึกกว่านั้นอีกหรือเปล่า
Are you in a crowd and you are the first to bring your friend for discussion in the midst of unfriendly people? Are you in a crowd where people are talking against your friend and you are the first to cast a stone to talk about your friend? Yeah, to talk against your friend.
โอเค สมมติว่าถ้าว่าท่านพบว่าเพื่อนท่านนั้นกำลังเป็นคนที่สมมติถ้ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังติฉินนินทาว่าเพื่อนของท่านอยู่และท่านก็ยืนอยู่ตรงนั้นท่านจะเป็นคนแรกที่เมื่อฟังเสร็จแล้วก็ไหลตามกระแสคือเอาหินก้อนแรกขว้างเพื่อนเพื่อนของท่านก่อนหรือเปล่า
It happens in every sector of life.
นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในในวิถีชีวิตของคนมากมาย
But that is not the kind of friendship Jesus wants us to keep.
แต่นั่นไม่เป็นลักษณะนั่นไม่ใช่ลักษณะของความเป็นเพื่อนแท้ที่พระเจ้าอยากให้ปรากฏในชีวิตของเรา
That kind of friendship exists where there is jealousy.
ความรักความเป็นเพื่อนแบบนี้ที่คนในโลกเขาทำกันจริงๆเขาเรียกว่าความอิจฉา
Where there is enviness,
เมื่อมีความอิจฉาเกิดขึ้น
we cannot lay down our life for our friends.
เราก็จะไม่สามารถที่จะวางชีวิตของเราลงเพื่อเพื่อนของเราได้หรอกในความ เป็นจริง
So today, God is encouraging us to let go every jealousy and enviness.
เช้าวันนี้พระเจ้าท้าทายท่านอย่าอิจฉาเพื่อนท่าน
Let the true spirit of friendship reign in the church.
ให้วิญญาณของความเป็นเพื่อนแท้ปรากฏขึ้นในคริสตจักรแห่งนี้สิครับ
Understand that your friend that Jesus paid the same blood he paid for you. That the two of you, Jesus paid the price, the same price by giving his life.
ข้าพเจ้าอยากจะพูดกับท่านที่เป็นเพื่อนและเพื่อนของท่านที่เป็นเพื่อนของท่านเหมือนกันว่าทั้งคู่นี้พระเยซูตายเพื่อท่านทั้งคู่
When you understand this, you will love me the way I am.
ถ้าหากว่าท่านเข้าใจแบบนี้ท่านก็จะรักซึ่งกันและกันอย่างที่เขาเป็นจริง ๆ
You will be willing to pray for me when you know I am not doing things right.
ท่านพอจะพร้อมที่จะอธิษฐานเผื่อข้าพเจ้าในยามที่ตัวของข้าพเจ้านั้นไม่มีเมื่อข้าพเจ้านั้นมีความไม่ถูกต้องเกิดขึ้น
Amen?
เอเมนไหมครับ
Jonathan was such a friend.
โยนาธานเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ
He sacrificed his throne.
เขานั้นสละแม้แต่บัลลังก์ของตัวเองให้กับดาวิด
He let go.
แล้วก็แล้วก็มอบให้กับดาวิด
Even the father looked at him as somebody that is that was insane.
แม้แต่แม้แต่พ่อของโยนาธานเห็นลูกตัวเองซึ่งเป็นเจ้าชายทำแบบนี้ก็ยังงงเสียสติหรือเปล่า
Everybody around Jonathan would think Jonathan was stupid.
แล้วก็คนรอบข้างโยนาธานก็คงจะคิดแบบนี้ว่าโยนาธานกำลังจะสืบราชบัลลังก์อยู่แล้วนะครับทำไมถึงทำสิ่งที่โง่เขลาแบบนี้ไปส่งต่อให้ดาวิดทำไม
But Jonathan knew what he was doing.
แต่ว่าโยนาธานรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
Why? Because he loved David.
เพราะอะไรเพราะโยนาธานมีความรักที่ให้กับดาวิดนั่นเอง
Right from the first day he met with David.
ตั้งแต่วันแรกที่โยนาธานนั้นได้พบดาวิดเขาก็ได้มีความรู้สึกผูกพันเกิดขึ้น
And that love was divinely arranged by God.
และความรักนี้เป็นความรักที่เป็นความความรักอย่างพระเจ้าและพระเจ้าเป็นผู้ที่ใส่ให้
Tell your neighbor you need a friend.
บอกคนข้างๆสิว่าคุณต้องมีเพื่อนแท้นะ